สวัสดีครับน้องๆทุกคนเลยฮะ วันนี้ก็อยู่กับในเกม Rush Royale เหมือนเดิมเนาะ วันนี้พี่จะมาแนะนำตัวเนาะ แนะนำตัวละครว่าแต่ละตัวมันมีหน้าที่ความสำคัญหรือว่าเป็นตัวประเภทไหนนะ วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำสอง type ก่อน ก็คือ type common ที่เป็นสีเทาพวกเนี้ย ก็คือตัวธรรมดาหาง่าย ต่อไปก็เป็น type rare ก็คือจะเป็นพวกตัวสีฟ้าเนาะ หายากขึ้นมานิดนึง โอเค ก็เดี๋ยวพอถ้าแนะนำตัวเสร็จใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะพาไปแนะนำฮีโร่ common อีกสองตัวเหมือนกัน ถ้าคลิปมันไม่ยาวเกินไปเดี๋ยวจะเล่นให้ดูด้วย โอเค งั้นมาเริ่มกันเลย อันนี้เป็นตัว Archer นะ เป็นตัวละครเริ่มแรก ที่เขาจะให้เรามาเป็น type damage นะ เนี่ยที่ช่องเขียนอยู่ Unit Type Damage Target First ก็คือตีเป้าหมายแรก ความสามารถของมันคือตีเร็ว ยิ่งถ้าสมมุติเราอัพขวด mana ตอนเล่นที่ level max เนี่ย Attack Speed ก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเลยเห็นไหม ต่อไปตัวปืน ความสามารถของตัวเนี้ยมันก็คือยิงแล้วจะทำให้เป้าหมายติด stun อันนี้เป็นประเภท debuff นะ ก็คือเหมือนทำ buff เสียให้ฝั่งตรงข้าม เป้าหมายก็คือเป้าหมายตัวแรกเหมือนกัน เห็นไหมมันมีโอกาสติด stun สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และติด stun ทีนึงก็ห้าวิ ถ้าเราอัพไอ้ขวดอันนี้เพิ่มจนเลเวลตันเนี่ย ก็จะเพิ่มเป็น หก วิกว่าเลยนะ อันนี้คือที่เลเวลสูงนะ เลเวลสิบสอง ถ้าเกิดน้องๆเล่นใหม่อ่ะ ก็อาจจะไม่ได้ stun นานแบบนี้นะ ต่อไปตัวน้ำแข็งไอโคเมดก็คือเหมือนกันเป็น debuff คือมันจะลด speed ให้ monster ที่เดินมาตามทางอ่ะ เดินช้าลง เป้าหมายตัวแรกเหมือนกัน ถ้าเราอัพเต็มเนี่ยเห็นไหมเต็มห้าก็จะ slow เพิ่มไป ส่วนไอ้ talent ด้านเนี้ยไว้เดี๋ยวมาทำคลิปอธิบายอีกทีหนึ่ง มันเหมือนมันเป็น skill เสริมที่จะทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมันเก่งขึ้น ต่อไปอันนี้ไฟ Mage อันนี้เป็น type damage และโจมตีเป้าหมายแรก แต่ความสามารถของไอ้ตัวเนี้ยคือโจมตีเป็นหมู่นะ เห็นไหม area damage แต่มันค่อนข้างเบา ต่อให้เราอัพเต็ม max เนี่ย ก็เบาอยู่ดี คนเขาเลยไม่นิยมเล่นกัน อ่า ต่อไปตัวนี้ Hunter ตัวนี้ก็คือ damage มันจะแรงมากนะ เป็น type damage damage จะค่อนข้างสูงเห็นไหม แต่ข้อเสียคือมันเป็นประเภทแบบ random เป้าหมาย ก็คือสุ่มตีเป้าหมายไม่ใช่ตีตัวแรก เวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะตีตัวอื่นทำให้ตัวแรกไม่ตายแล้วแบบจะแพ้ได้ เวลาเราอัพไอ้ขวดเต็มเนี่ยเห็นไหมก็จะโห damage ขึ้นเพิ่มขึ้นเยอะเลย ต่อไป อันนี้คือ Lightning Mage ก็คือเป็น mage สายฟ้านะ เป็นประเภท damage เหมือนกันเป้าหมายแรก ไอตัวเนี้ยคือถ้าสมมติเราตีตัวแรกปุ๊บใช่ไหม มันก็จะเด้งไปโดนตัวที่สองกับตัวที่สามด้วย แต่ damage ก็จะลดลง ก็คือตัวแรกโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองโดน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สามโดน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพขวดเต็มนะ ก็จะประมาณนี้ ก็ไม่ค่อยแรง เขาเลยไม่นิยมเล่นกันนะ แต่มันเป็นเหมือนตัวละครเริ่มต้นที่เขาให้มา ก็เลยต้องเล่น อันนี้คือ Poisoner พ่นพิษนะ ตัวนี้คือปาพิษธรรมดา เป็นประเภท debuff ตีเป้าหมายแรก ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นคนนิยมเล่นนะ เพราะว่ามันตีช้าเห็นไหมตีกว่าจะตีครั้งหนึ่งหนึ่งวิหน่อยๆ คนเขาเลยไม่นิยม ต่อไปตัวนี้คือ Rogue ไอตัวเนี้ยคือมันตีเร็วนะ ความสามารถมันคือตีเร็วเลย แล้ว damage ก็พอถือว่าพอใช้ได้ ถ้าสมมติเนี่ยเห็นไหมเราอัพขวดมาที่เต็ม max ที่เลเวลหนึ่งเนี่ย ก็จะตีแรง ส่วนไอตัวนี้ก็คือตีมั่ว Random Target ก็คือสุ่มโจมตีไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็ไม่มีคนนิยมเล่นเหมือนกัน เพราะว่า damage มันก็ไม่ได้แรงนะ สู้ตัว Hunter เมื่อก่อนตัวนี้ไม่ได้นะต่อมาเป็นตัวประเภท rare และ Alchemist ไอตัวเนี้ยคือมันเป็น type damage ที่เห็นว่า Target มันขีดไว้ก็คือไอไอตัวเนี้ยเป้าหมายมันคือปาพิษลงพื้นทำอ่าฮะเดี๋ยวเวลามี monster เดินมาเหยียบเงี้ย monster ก็จะลดพลัง อันนี้คือปาพิษลงพื้น ถ้าสมมุติเนี่ยอัพเวลห้าก็พิษแรงอยู่นะ พี่เองก็ชอบเล่นสนุกดี ต่อไปตัวนี้ Banner ก็คืออันนี้เป็นประเภท Support อันนี้คือมันไม่มีพลังโจมตี มันจะยืนอยู่เฉยๆ ให้มันจะเพิ่ม Attack Speed ให้กับตัวละครหรือ monster ฝ่ายเราอะที่อยู่รอบๆธงอะอยู่รอบๆตัวมันอะมันจะเพิ่ม Attack Speed ให้ อ่า ต่อไปตัวนี้ เป็นพี่เรียกว่ามันหม้อนะ เป็นหม้อ คือถ้าสมมติมันอยู่มาบน field กระดานของเราอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่ม mana ให้เราเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร มันก็จะเพิ่มให้เอง แต่มันจะไม่มี damage นะ ตัวนี้ มันก็จะแบบลงมาตั้งเฉยๆ เพิ่ม mana ไปเรื่อยๆ เหมือนเดิม ต่อมามาดูตัวนี้ เชมิส ก็คืออันเนี้ยพี่เรียกว่าตัวเจาะเกราะใช้ค่อนข้างดีนะ ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ ก็ถ้ามันจะปาไปที่เป้าหมายตัวแรก แล้วมันก็จะลดลดเกราะเห็นไหม Armor Destruction ก็คือลดเกราะ ถ้าสมมุติเราอัพไอ้ขวดนี่เห็นไหมมันก็จะเพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ถ้าเกิดสมมุติมันเป็นเลเวลสอง เลเวลสาม เลเวลสี่ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มขึ้น เจาะเกราะค่อนข้างแรงเลยตัวเนี้ย ดีอยู่ ต่อไปตัวนี้ก็นิยมเล่นเหมือนกัน เล่นสนุกสนุก เป็น support ตั้งอยู่เฉยๆกับที่ แต่ตัวที่อยู่รอบๆมันอะถ้าเกิดสมมติมันยิงเป้าหมายตัวเดียวใช่ไหม มันก็จะเพิ่ม damage ให้ สามร้อย เห็นไหม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไอตัวนั้นที่อยู่รอบๆมันอะโจมตีแบบหลายๆตัว โจมตีเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่ม damage ให้แค่ หกสิบห้า ถ้าเราอัพเต็มใช่ไหม ก็นี่เพิ่มเยอะอยู่นะ อันนี้ชอบเล่น เดี๋ยวไว้จะทำมาทำคลิปสอนว่าเล่นยังไง ไอตัวเนี้ยสนุกอยู่ ต่อไป Please ก็คือตัวเนี้ย เวลาคนเขาใช้กันมันเป็นประเภท support เวลามันลงมาในสนามใช่ไหม เวลาเราเอา Priest มารวมกับ Priest อะมันจะทำให้เราได้ mana เพิ่ม ใช่ อัพไอ้ตรงนี้มันก็ไม่ช่วย อัพมาเพิ่มแค่ damage อ่าฮะ ต่อมาตัวนี้ Sentry เป็นนักธนูอีกตัวหนึ่ง ประเภท damage เนาะ ตีเป้าหมายแรก damage ค่อนข้างแรงนะ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆไอ้ตัวเนี้ย คือถ้าสมมุติว่า ยิ่งมันอยู่ในสนามนาน มันก็จะเพิ่ม เพิ่มพลังโจมตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมากสุดเนี่ยที่มันบอกก็คือเนี่ย Max Decrease ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวก ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะค่อนข้างแรงเลย ต่อไป Sharp Shooter ไอตัวนี้ก็คือเป็นประเภท damage ไอตัวเนี้ยคือยิงบอสดีมาก ประเภทเป้าหมายที่มันยิงก็คือ Max Heal ก็คือพวกเลือดเยอะๆนะ อันเนี้ยเวลามันยิงมอนธรรมดาใช่ไหม มันก็จะเป็นกาย มันจะมันก็จะเป็นตัวแบบนี้ มันก็จะเป็นตัวธรรมดา แต่พอสมมุติว่าถึงเวลาที่บอสออกมาอย่างเงี้ย มันก็จะกลายร่างเนาะ เป็นรถถัง คล้ายๆรถถัง แล้วมันก็จะยิงบอสแรงมาก ปับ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  แป๊บเดียวบอสตาย ต่อมาตัวสุดท้ายของวันนี้นะ ที่จะรีวิวก็คือซีลอตเป็นประเภท rare ไอตัวเนี้ยก็เล่นสนุกเหมือนกัน ก็คือเป็นประเภท damage เป้าหมายแรก อ่า ไอตัวเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่า เรามี mana ที่ดองไว้เยอะๆ เราไม่ได้ใช้ mana เออคือเราดองมัน mana ไว้เยอะๆ ไอตัวเนี้ยก็จะยิ่งตีแรงตาม mana ที่เราดองไว้ เนี่ย อย่างสมมติให้ดู talent skill เสริมมันนะ เห็นปะ ให้ดูคร่าวๆที่อันเนี้ย ถ้าสมมติมี mana ดองไว้ถึงหมื่นเนี่ย Attack เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ Damage เพิ่ม สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว มา ต่อมาเรามาดูฮีโร่กันดีกว่า ฮีโร่นะ ก็จะมี สอง ตัวที่เป็นประเภท common ก็คือตัวนี้ เทรนเนอร์ ไอตัวเทรนเนอร์เนี่ยก็คือที่เลเวลหนึ่งเวลาเรากดใช้ skill อ่ะมันก็จะมีตัวตุ๊กตามาขวางไว้ไม่ให้ monster เดินผ่านนะ พอเลเวลห้าปุ๊บ มันก็จะเพิ่ม Attack Speed ให้ตัวของเราที่อยู่ในสนาม พอเลเวลสิบห้าปุ๊บ มันก็จะเพิ่ม damage ให้ด้วย ค่อนข้างดีอะเนี่ย พี่ทุกวันนี้พี่ยังใช้อยู่ แต่พอเลเวลสิบห้าก็คือไอตัวตุ๊กตาที่มันมาขวางไว้อะพอหมดเวลามันก็จะระเบิดทำเป็น damage หมู่เหมือนกัน ต่อไปตัวที่สอง common เหมือนกัน อันนี้เป็นฮีโร่ตัวใหม่เพิ่งอัปเดตเข้ามาได้ไม่นาน ชื่อเบ็ตตี้ ก็คือ ความสามารถตอนเลเวลหนึ่งเนี่ย เวลาเรากดใช้ปุ๊บใช่ไหม มันก็จะเพิ่ม damage ให้ตัวละครเราอะสามตัวอ่าแล้วก็ลดพลัง monster ที่ตามทางนิดหน่อย เนี่ยลดพันเจ็ดถ้าสมมุติไอตัวเบตตี้เลเวลสิบหรือยี่สิบมันก็จะเพิ่มมาอีกอย่างละตัว อ่าอันนี้พอเลเวลห้าก็จะปลดล็อก skill อันนี้ ก็จะเป็นลด attack speed แล้วก็เพิ่ม attack speed ถ้าใน พี วี พี ก็จะลด attack speed เนาะ แต่ถ้าเกิดใน co-op มันก็จะเพิ่ม attack speed อันนี้ปลดล็อกตอนเลเวลสิบก็คือมีโอกาสที่จะใช้ skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ย เพิ่มอีกครั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ปลดล็อกที่เลเวลสิบห้าก็เหมือนกัน แต่อันนี้จะเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยววันไหน พี่จะมาอธิบายคราวนี้พวกตัว epic และไอ้พวกช่องม่วงๆทั้งหลายเนี่ย อีกคลิปหนึ่งแล้วก็จะเล่นฮีโร่ให้ดูแล้วกัน เพราะว่าถ้าอันเนี้ยค่อนข้างนานแล้ว ส่วนไอ้พวกตัวทองทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยววันไหนที่เล่นน่ะ เดี๋ยวจะอธิบายเป็นรายรายคลิปเลยนะว่าไอ้ตัวนี้เป็นยังไง แล้วก็เล่นให้ดูไอ้เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเป็นยังไงเดี๋ยวเล่นให้ดูไอ้ตัวนี้เป็นยังไงเดี๋ยวก็เล่นให้ดูอะไรประมาณนี้เลย โอเค เห็นส่วนอันนี้อีกนิดนึงที่เห็นว่าของสวมใส่พวกเนี้ย ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายแยกคลิปให้เนาะ โอเค ส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน ถ้าน้องๆชอบใช่ไหม ก็แชร์ไปให้เพื่อนดู แชร์ไปให้เพื่อนเล่นมาเล่นกับน้องอ่ะ เออ มาเล่นสนุก อ่าฮะ แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้พี่ พี่ได้เป็นกำลังใจ เรียกเพื่อนมาดู เรียกเพื่อนมาเล่นด้วยกัน สนุกเล่นกันได้ อันเนี้ย เกมดีเนื้อหาไม่รุนแรงด้วย โอเค ถ้างั้นวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย